สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะค่ะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรค่ะคุณในไพ่แปดดาบ เจ็ดไม้ สองดาบ The Emperor ไพ่เดท หกเหรียญ สามไม้ อัศวิน ไม้เท้า หกถ้วย ห้าถ้วย หกดาบ ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่หกดาบนะคะ อ่า ไพ่ค่อนข้างจะบอกว่า แรงๆหน่อย แต่ก็ยังมีทางออกอยู่นะคะ อ่า ตำแหน่ง ตำแหน่งปัญหาอยู่ ไพ่อริเนี่ยเป็นไพ่เดทไพ่อริแปลว่าศัตรูหรือแปลว่าอุปสรรคก็ได้ อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นศัตรูก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เป็นคือตัวเราเป็นไพ่แปดดาบนะคะ ตัวเราเป็นไพ่แปดดาบมันแปลว่าดาบล้อมกรอบเรา เออเหมือนถูกมัดมือชกกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่ เชือกมัดผ้าปิดตาอาจจะบอกว่ามืดแปดด้านกับปัญหาที่มีอยู่ แต่อย่าลืมว่าไพ่ด้านหลังลัคนาเป็นหกดาบเนี่ยมันแปลว่าเหตุการณ์มันอาจจะใช้เวลาในการคลี่คลายปัญหานะคะ เพราะอย่างน้อยเราจะเห็นไพ่ใบนี้เป็นการ มีคนนะพายเรือให้เรานั่งนะคะ แล้วก็ท้องน้ำเนี่ยมันดูว่าไม่ได้มีคลื่น ลมแรงหรือพายุอะไรท้องฟ้ายังปลอดโปร่งอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองมองว่ากว่าจะไปถึงฝั่งนะกว่ากว่าคนคนที่เขาเรียกว่าขับเรือเนี่ยไปส่งเราถึงฝั่งมันก็คงต้องใช้เวลามันก็อาจจะมีดาบอยู่บนเรืออยู่ด้วยมันแปลว่าเราก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขในการใช้เวลาแต่ไพ่ที่เล็งลัคนาที่ส่งผลดีคือไพ่หกเหรียญนะคะไพ่หกเหรียญจะเป็นภาพคนแก่นะคะโปรยเงินให้ มี จะสื่อถึงมีคนช่วยเหลือมีคนอุปถัมภ์คุณอยู่เวลาเจอปัญหานะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของหลายเรื่องนะคะเป็นเรื่องของปัญหาในแง่ของคดีความฟ้องร้องในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของเอกสารปัญหาในเรื่องการเงินที่ติดขัดอะไรประมาณนี้อยู่ อาจารย์มองว่าชาวมังกรนะคะ สู้เต็มที่ค่ะไพ่ด้านหน้าคุณไพ่เจ็ดไม้เห็นไหมคุณพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแก้ปัญหายืนอยู่บนขาตัวเองใช้ความสามารถอ่านะเห็นนะเห็นไหมคะมันมีบังเกอร์บังเกอร์ที่คอยอ่าเขาเรียกเป็นกำบังศัตรูกำลังขึ้นมาเขาต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคที่คุณขวางไว้อยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าคุณก็รอบคอบในการ ในการแก้ปัญหาของคุณอยู่พอสมควรแหละคุณก็มีสตินะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยเป็นมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่แต่คุณจะผ่านผ่านมันไปได้ถ้ามีเรื่องราวอะไรช่วงที่มันจะคลี่คลายเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของกลางกลางเดือนมิถุนาไปแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในเรื่องของเอกสาร ปัญหาคู่แข่งปัญหาในเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์มองช่วงคลี่คลายไพ่ หกเหรียญเนี่ยมันจะทำงานจริงมันอยู่ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าเป็นต้นไป มันจะคลี่คลายมันจะจบลงคำว่าเดทเนี่ยมันแปลว่าการจบปัญหานะคะเห็นไหมคะ ไพ่เขาต่อเนื่องกันอยู่เป็นการจบปัญหา อ่าคุณสามารถที่จะหลุดพ้น กับปัญหานี้ได้ นะคะ แต่คุณก็ต้องระวังถ้าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นเนาะเพราะนี้เป็นการพยากรณ์อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจ ตนจะจนใจตัวนี้ยังใช้ได้ผล โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญาอย่าไปเซ็นค้ำประกันใครจะเดือดร้อนกว่าจะแก้ปัญหาได้เนี่ยมันใช้เวลาคุณดูไพ่ใบนี้เนี่ยไพ่เดทเนี่ยเห็นงูไหมคะ เนี่ย งูกำลังเลื้อยลงมาเนี่ยมันจะฉกเราได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอบคอบเราต้องระมัดระวังอ่ะมันก็จะก้าวข้ามได้มันอาจจะไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ อาจารย์บรรยายก็ได้แต่ถ้าใครเกิดเหตุการณ์มาแล้วเนี่ย เนี่ยแหละค่ะมันกว่าจะคลี่คลายมันก็จะใช้เวลานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งคำว่าสหัชชะเนี่ย สองดาบเนี่ยต้องระมัดระวังมากที่สุดเมื่อกี้บอกแล้วเอกสารและหมายเลขสองยังหมายถึงระวังเรื่องของคำพูดและอารมณ์ การเสนอแนะอะไรการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะ หรือทำอะไรก็ต้องแบบ พิจารณาให้เยอะๆนะคะ ระวังที่แบบความคิดเห็นไปแบบ ขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่ายนั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ย บ้านที่อยู่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโดยเฉพาะ บางท่านก็บูชาองค์พระมหากษัตริย์นักรบเนาะพระนเรศวรพระเจ้าตาก อืมนะคะ เป็นกษัตริย์นักรบอ่ะ บ้านดีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นบ้านที่อยู่แล้วก็ร่มเย็นอยู่นะคะ เอ่อในเรื่องของ ความรักนะคะ ในเรื่องของความรัก อาจารย์มองถ้าคนโสดยังโสดต่อไปเลยนะคะ เดือนนี้ ก็ให้ไปโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคน รักกันอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมี คำพูดมีอะไรที่ขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ขอให้ใช้ความมีเมตตาต่อกันความ เขาเรียกว่า ความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันแหละ เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะเข้าใจผิดอะไรกันอยู่ก็แล้วแต่นะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะเจอปัญหาอยู่ ขอให้คุณให้กำลังใจเขา เพื่อที่แก้ปัญหาร่วมกันนะคะ แล้วมันจะก้าวข้ามได้นะคะ ถ้าสุขภาพระวังคนรักเจ็บไข้ได้ป่วย นอกจากบอกว่าคนรักมีปัญหา ยังแปลว่าคนรักอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ต้องเช็คสุขภาพนิดนึง ส่วนตัวชาวมังกรเองก็ระวังนะคะ กล้ามเนื้อและสายตามีปัญหานะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจารย์มองเป็นไพ่เจ้าชาย ขี่ม้า เจ้าชายถือไม้เท้าแล้วก็ขี่ม้า แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้ความรักความเมตตานะ ยังสนับสนุนยัง support ในเรื่องงานคุณเป็นอย่างดี หรืออันนี้แปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จ ถ้าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่มันจะคลี่คลายอย่างน้อย มันก็ยังมีโอกาสในแง่ในแง่ของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนอยู่ ในเดือนนี้ก็ยังมีโอกาสดีๆ เพราะฉะนั้นการงานก็ยังแปลว่ามั่นคง ไม่ได้แปลว่าถูกออกจากงานนะคะไพ่หกถ้วย คุณคุณยังเป็นที่รักของ ของเพื่อนๆอยู่ของเจ้านายอยู่นะคะ ในตำแหน่งของ อ่าตำแหน่งลาภะนะคะ ถ้าเป็นโชคลาภเนี่ยอาจารย์มองว่า น่าจะได้ลาภจากการทำมาหากินน่ะดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครอยากโชคลาภลอยเนี่ยไพ่ใบนี้จะบอกว่าให้ทำบุญนะ ทำบุญกับ คนยากไร้ คนสูงอายุก็ได้ เพื่อจะได้เสริมพลังดวงตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนแก้ดวงได้อย่างหนึ่งนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่พลังงานเลขโชคลาภ ชาวมังกร ได้เลขสอง เลขหก เลขสี่นะคะ ขออีกสองเบอร์ เลขเก้า เลขหกอ่ะโอเค ตามนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยปังๆ มีความสุขกันทุกท่านเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ